Di bastoni camminare.
ก็สวัสดีนะคะ สวัสดี เวลาบ่ายสองครึ่งของวันเสาร์ที่ 2 ธันวาคม 2566 ค่ะ วันนี้แม่ Rin Switzerland ก็ออกมาเดินเที่ยว มาเดินออกกำลังบนหิมะนะคะทุกคน วันนี้ครอบครัวพวกเราก็มา 3 คนเลยค่ะ พ่อแม่ลูกเนาะ บรรยากาศวันนี้คือแบบว่าสวยงามมากเลยค่ะทุกคนดูสิ หลังจากที่เมื่อคืนมันหมอกลงเมื่อวานนี้แหละค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ มันหมอกลงแล้วก็ฝนตกนิดๆนะคะ แล้วก็ปรากฏว่ามีหิมะตกลงมาด้วยทุกคน สวยงามมากเลย ก็เลยแม่รินก็เลยถ่ายเอาบรรยากาศนะคะ มาให้ดูด้วยกันเนาะว่า ประเทศสวิตเซอร์แลนด์วันนี้ค่ะ หิมะตกเยอะมาก ดูสิทุกคน สวยหรือเปล่าคะเพื่อนๆ วันนี้พวกเราก็มาเดินออกกำลังกายนะคะ ซึ่งแม่รินก็นี่ มีไม้มาด้วยนะ ใส่ถุงมือมาเรียบร้อยค่ะ ใส่หมวกใส่อะไรมาอย่างดีนะ ป้องกันไม่ให้หนาว ก็นี่รองเท้าก็ใส่อันนี้ด้วยนะคะทุกคน ที่กันไม่ให้หิมะลงขึ้นมาติดกับขากางเกงนี่ค่ะ ก็ใส่แบบนี้เนาะ รองเท้าก็เป็นรองเท้าเดินบนหิมะค่ะวันนี้ ไป สองคนพ่อกับลูกเดินไปแล้วค่ะแม่ลินก็มัวแต่หยุดถ่ายรูปอยู่เนาะ เดินไม่ทันเขาเลยค่ะ ทุกทีแหละ เวลาไปไหนนี่ก็คือจะไม่ค่อยทันสองคนพ่อลูกเท่าไหร่ ไป มาดูกันค่ะทุกคนว่า บนภูเขาบ้านเรามันจะสวยงามแค่ไหน หรือมันจะขาว แล้วมันจะหนาวมากแค่ไหนคะทุกคน มรินก็จะค่อยๆเดินอาจจะสั่นบ้างนะคะ แล้วก็ ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะมันก็อาจจะไม่ ภาพมันอาจจะสั่นๆ แตกๆบ้างก็อย่าว่ากันนะคะทุกคน นี่ บรรยากาศค่ะ สวยนะ แต่ว่ามันก็หนาวแหละ แต่ก็ไม่ถือว่า วันนี้ก็ไม่ถือว่าหนาวเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ตะวันยังขึ้นอยู่ค่ะนี่ ตะวัน ดวงอาทิตย์ ระหว่างนี้ก็ กดถ่ายรูปภาพนิ่งไปด้วย เมืองหนาวช่วงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรให้น่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะคะทุกคน ซึ่ง ก็จะมีแค่นี้แหละมีหิมะมี อะไรแบบนี้แหละ นี่ บนต้นไม้นั้นเป็นน้ำแข็งเลยค่ะเพื่อนๆ สวยไหม เป็นน้ำแข็งจับตามกิ่งไม้นี่นะ นี่ อาจจะเป็น อีกบรรยากาศที่ประเทศไทยเราไม่มีนะคะ ก็ตามมาดูกับมะลินค่ะ แต่มะลินจะถ่ายมาให้ ดูเองว่า ประเทศสวิตเซอร์แลนด์มันจะเป็นยังไงบ้าง ในหน้าหนาวมันก็จะมีกิจกรรมอะไรบ้างแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ เป็นวันหยุดของครอบครัวเรา พวกเราก็ออกมา เดินเล่นออกกำลังกันค่ะ นี่ข้างล่างนะคะ ทุกคนตรงนี้เป็นเหวนะ นี่เป็นเหวลึกมากเลยชันมากเลย น้ำตกไหลลงไปตรงโน้นเลยค่ะ น้ำลงมาจากตรงโน้นนี่นู่น ลงมาไหลลงมานี่ ลงมาด้านล่างนี่ แล้วตรงนี้ก็เป็น เต็มไปด้วยหิมะจับบนกิ่งไม้ค่ะ ก็ เต็มไปด้วยสีขาวนะคะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนท่านผู้ชม FC คนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูแม่ลินใหม่ๆนะคะ ก็ ฝากกดติดตามให้แม่ลินด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ไปเนาะ เพื่อที่ว่า จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปกันค่ะ เวลา เราไปถ่ายเอาวิวสวยๆที่ไหนมาจะได้มาดูด้วยกันค่ะทุกคน ดูสิบนภูเขานะ นั่น เต็มไปด้วย ตรงนี้เป็นมุมที่สวยนะ คือเป็นแบบต้นไม้เยอะเยอะแยะเลยแล้ว เต็มไปด้วยหิมะ ขาวเต็มเลย ท้องฟ้าก็ นนค่ะฟ้าก็ขาวเลยนะวันนี้ สีขาวทั้งฟ้าทั้งต้นไม้เลยค่ะ ไป เดินตาม พ่อกับลูกนั้นไป ทุกคน นี่ ทางเดิน เดินบนหิมะเลยนี่ โอ้โห ซ้ายขวาหน้าหลังนะเต็มไปด้วยหิมะ เนื่องจากว่าหิมะมันค่อนข้าง เรียกว่าอะไรสูงนะ สูงประมาณ 20-30 เซนค่ะ แล้วมันเป็นหิมะใหม่ มันก็จะน้ำหนักมันค่อนข้างยังเบาอยู่ แล้วเวลาเราเดินเนี่ยค่ะ เราย่ำขาลงไปนี่นะ มันก็จะจม แล้วมันก็จะติด มันทำให้เดินยาก เดินค่อนข้างยาก เสียการทรงตัว นี่ค่ะ มันก็จะ <laughs> ติดรองเท้าด้วย ติดรองเท้านะ เดินยากอยู่ นี่ ดูตรงนี้ โอ้ย ค่อนข้างหนาวมากค่ะ ตอนนี้ หนาวมือ <laughs> ทุกคน ชีวิตในต่างแดนก็ประมาณนี้นะคะ ในฤดูหนาว โหย ลมกำลังมา นั่น เสียงลมพัดแรงมากเลย ไปดูกันกับบรรยากาศที่บ้านบนภูเขานะคะทุกคน ดูกิ่งไม้กิ่งนี้ กิ่งไม้กิ่งนี้มันโดนลมพัด นี่ ไปดูบนภูเขากันนะคะ ตรงนี้คืออยากบอกว่าสวยมากเลยทุกคน ดู ขาวเต็มไปหมดเลย แม่ลินก็เดินไม่ไปถึงบ้านสักที มัวแต่ถ่ายรูปอยู่ ดูสายไฟนะคะเพื่อนๆ ดูสายไฟตรงนี้ ขาวไปหมดเลย นี่ โอ้ มือจะเป็นน้ำแข็งแล้ว โห ดูข้างหน้า ทุกคน ดูข้างหน้า สามีโทรมาตามแล้วเมื่อกี้ แต่ว่าเราเดินถ่ายวิดีโอไปด้วยมันเดินเร็วไม่ได้ไง เพราะถ้าเดินเร็วแล้วกล้องมันจะสั่น ภาพมันสั่น มันก็ไม่น่าดู ดู โอ้ย นี่ ลมมา โห เสียงลม ดูต้นไม้ต้นนี้นะคะทุกคน ดูสิ มันหนักแล้วมันก็โน้มลงมาตรงนี้ อยู่ตรงทางเดินเลยค่ะ ทางรถตรงนี้ ทางขึ้นไปบ้านบนภูเขา บ้านภูเขาของเราก็อยู่ตรงนี้เองค่ะ นี่ ตรงเนี้ย บริเวณนี้แหละ เลยตรงนี้ไปก็เจอบ้านเลยค่ะ เนี่ย แม่ลินอยากให้ดูตรงนี้มากเลย คือมันสวยมาก ดูสิ โอ้ เดี๋ยวไปจับหน่อยนะ เดี๋ยวพาไปจับหิมะเล่นหน่อยค่ะ วันนี้ไม่ได้เอาน้ำแดงมานะ ไม่ได้มากิน นี่ สวยมากเลย นี่ค่ะทุกคน สวยไหม อู้วันนี้มะลินไม่ได้ไปไหนแล้วเนี่ย อยู่กับตรงนี้ โอ้โห เนี่ย กิ่งนี้ใหญ่มากเลย ดูสิ หิมะ ไว้นี่แหละ ไว้ให้คนอื่นดูนะ เผื่อเข้ามา เผื่อมีคนมาเขาก็จะได้ดูความสวยงามไปกับเราด้วยนะคะทุกคน นี่ พระอาทิตย์อยู่ตรงโน้นเอง โอ้ย มันเดินยาก สามีเดินไปแล้ว ตรงนี้คือแนวรั้วลวดหนามนะคะ ทุกคนดูสิ เป็นอะไรที่แบบว่า เนี่ยหิมะมันจับ เป็นแนวยาวไปถึงโน่นเลย สวยมากเลยเนาะ ดู โอ้โห แล้วพอมาตรงนี้นะ มาถึงฝั่งนี้ ก็เป็นน้ำตก ซึ่งไหลลงมาจากข้างบนโน้นนะ เนี่ยลงมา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 ตรงนี้ แล้วก็ลอดผ่านถนนตรงนี้ไป ลอดผ่านหิมะตรงนี้ไปนะ แล้วก็พอไปถึงด้านในของลวดหนามนี้ ก็จะเป็นบ่อน้ำเก็บน้ำอยู่ข้างในนี้ค่ะ ในนี้แหละ ซึ่งก็จะเป็นน้ำที่จะลงไปให้พวกเราในหมู่บ้านข้างล่างอะใช้ดื่มใช้กินกันนะ นี่ แสงอาทิตย์อยู่ตรงโน้นเลยค่ะทุกคน สวยไหม ดวงอาทิตย์ ทางนี้ก็เป็นลวดหนามแล้วก็เป็นยอดสนอยู่ด้านบน เป็นอีกหนึ่งมุมที่สวยๆนะคะ โอ้ย แม่ลินก็กดถ่ายรูปไปด้วยนะ แต่ว่ามันก็กดไม่ค่อยไปค่ะ ไป เดินไปกันต่อ คือถ้าเดินแล้วมันก็จะยุกยิกยุกยิกในเวลาเราเหมือนกับเราตกหล่มอะ เราตกในบริเวณทางเดินซึ่งมันเนี่ยหิมะมันแข็งๆเนี่ยแล้วรองเท้าเราก็จะหล่นหลุดลงไปข้างในเนี่ยมันก็จะกล้องมันก็จะแบบสั่นๆดูแล้วท่านผู้ชมอาจจะลายตานิดนึง แต่ก็แม่ลินก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วนะคะทุกคนสำหรับเพื่อนๆหรือว่า FC ท่านผู้ชมคนไหนที่ติดตามแม่ลินก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวก็อีกสักพักเราน่าจะเดินกำลังจะขึ้นไปถึงหมู่บ้านข้างบนเขาแล้วค่ะ นี่บรรยากาศมันก็ดีนะ เดี๋ยวไม่แน่ว่าพรุ่งนี้ ถ้าฝนไม่ตกนะ พวกเราอาจจะขับรถไปดูอีกที่หนึ่งค่ะ ซึ่งก็จะไปทุกปีนั่นแหละเนาะ เป็นที่บริเวณที่เขาสำหรับให้เด็กๆเล่นสกีกันนะคะ พวกเราอาจจะไปนะ ถ้าเกิดว่าได้ไปหรือยังไง เดี๋ยวมารินก็จะถ่ายเอาบรรยากาศมาให้ดูอีกนะทุกคน นี่ขนาดว่าหิมะมันมากับฝนนะเมื่อคืนเนี่ยมันยังเยอะขนาดนี้เลยอะมันไม่ใช่แบบว่า หิมะตกหิมะตกแบบที่ผ่านมาเลยทีเดียวนะ มันมาพร้อมกับฝนพร้อมกับหมอกอย่างนี้ค่ะ มันยังเยอะขนาดนี้เลย ทุกคน แม่ลินก็ไม่ได้วัดนะคะ ว่ามันสูงเท่าไหร่แต่ว่าสามีบอกว่าประมาณ20-30 เซนค่ะทุกคนนี่ถ่ายเอารูปใบไม้กลางหิมะหน่อยนี่สวยนะโหมือตอนนี้คือ <laughs> เริ่มจะเย็นหนาวแล้วค่ะไปดูบรรยากาศด้านบนกันค่ะ เป็นยังไงภูเขาฝั่งโน้นก็ขาวเต็มไปด้วยหิมะนะคะเพื่อนๆดูเมื่อกี้ที่เดินมาให้ดูข้างหลังหน่อยที่เดินมาเมื่อกี้ขาวไปหมดเลยเหมือนกันนี่ดู ลมกำลังพัดหิมะมาอีกแล้วค่ะ โอ้ลมมา ลมมาทีก็หนาวทีนะ ไป เดินไปกัน สองสามีภรรยา มาเล่นสกีกันสวยมากเลย แอบถ่ายเขา แอบถ่ายข้างหลังเขาค่ะทุกคนดู เมื่อกี้ได้ยินเสียงแวบๆนึกว่าเป็นสองคนพ่อลูกเราก็ร้องทักซะเสียงดังเลย <laughs> ที่ไหนได้เป็นคนอื่นค่ะ นี่แหละ กิจกรรม ยามว่างของคน เมืองหนาวบนภูเขาค่ะ ไป เดินต่อดีกว่า <laughs> ว่าจะไปตั้งนานแล้วนะแล้วก็มัวแต่ถ่ายรูปอยู่ <laughs> ไม่ได้ไปสักทีไป บรรยากาศสวยๆนะคะที่เอามาฝาก เพื่อนๆท่านผู้ชม FC ที่ ติดตามแม่ลินมานะคะ เลยสวยหรือไม่สวยก็ เพื่อนๆก็จินตนาการเอานะคะว่า <laughs> มันจะหนาวแค่ไหน นี่นะคะแต่ มันก็ต้อง ความสวยงามมันก็ ความเป็นจริงมันอาจจะไม่ได้สวยงามเสมอไป มันอาจจะมีอะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรล่ะอยู่ยาก มันอาจจะสวยแหละแต่ว่าการใช้ชีวิตจริงมันอาจจะอยู่ยากก็ได้ค่ะทุกคน คือตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยนะนอกจากครอบครัวพวกเรา3คนค่ะ มีแม่ลินมีสามีแล้วก็ลูกสาวนะคะทุกคนตอนนี้ลูกสาวอยู่ในบ้าน เพราะว่ามันหนาว เขาก็เลยเข้าไปอยู่ในบ้านส่วนแม่ลินก็นี่แหละค่ะมาถ่ายเอาบรรยากาศสวยๆให้เพื่อนๆชม FC นะคะที่ติดตามแม่ลินมาได้ดูไปด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ลมแรงมากเลย แม่ลินก็จะเข้าไปนั่งในบ้านสักพักไป อาจจะไปดื่มกาแฟหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ ตอนนี้ปากแข็งมากแล้ว พูดจะไม่ได้แล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ หูย ลึกมากเลย ครึ่งขา